มา โรโตตัวจริงแล้วฮะ เอาหน่อย ยิงให้มันเด็กมันดูดิว่า ของจริงเป็นยังไงอะฮะ ยิงให้เด็กมันดูเลยฮะพี่โด โอ้แอนโทนี ออกซ้ายให้โรนัลโด ซัด แล้วซัดแล้วฮะ จะเซฟไว้ก่อน ซานโช โรนัลโดจับยิงเลยฮะ ยังไม่ได้โอ้โห มีช่องแล้วแต่เป็นอันโทนี่ โอ้ ยังย้อนอยู่ บูโน่ โดนจับฟาวนะโรนัลโด <laughs> จูขาวสูง มา แอนโทนี ไดจี้ และ ลูกเก่งแต่ไม่เข้า โอ้โห ลูกนี้ เสียบอลกลางทาง โอ้ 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 เล่นเยอะไปหน่อยนะ โอ้โห แมนยู เหมือนจะล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้เป็นคนสุดท้ายด้วยนะมาเลเซีย คนสุดท้ายเล่นอย่างนี้โอ้โห พลาดนะโดน คือมันพลาดแล้วมันโดนลงโทษด้วยอะดิ โอ้โหได้ประตูด้วย ดาโล แอนโทนี ยิงอีกแล้วนะฉลับนะลูกนี้ บูโด ยาวมาถึงแรดฟอร์ด แต่ยากแต่ยังได้อยู่ แรดฟอร์ด กลับมาได้เร็วนะ โอ้ ไม่ล้ำด้วยนะ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว บูโน่โดนถอดออกนะฮะแล้วมาเซียล ลงมา แล้วเล่นกับมาซิยาวโอ้สัมผัสครั้งแรกของมาซิยาว โอ้โห yes สวยงามมาก หากยิงนิ่มๆเลยฮะ เล็กเส้น โอ้ โรนัลโด ยังไม่มีสกอร์ของเจ้าตัวเลยฮะ โอ้ฟอร์มปีนี้เจ้าตัว หายไปเยอะมากเลยฮะ ตัดมาซ้ายแรดฟอร์ด ควบเข้ามา แรดฟอร์ดมีลูกชออ้อมเปิด ไม่ถึงโรนัลโดอีกแล้ว โอ้โรนัลโดจะได้ยิงไหมเนี่ย เอ้ยแต่ โอ้ โรนัลโดโอ้โห ฤดูกาลนี้แย่มากฮะ แต่ไม่เป็นไรเราต้องอยู่ข้างเขานะฮะ แล้วแรดฟอร์ดควบ ติดเครื่องโรนัลโดฉีกให้แล้วโรนัลโด ซ้ายแล้วโอ้โห ไม่ยิงไม่เป็นไรฮะแอสซิสต์ก่อน โอ้โห โอ้แมนยู โอ้ ปวดหัว แล้วไปพลาดนะฮะ โอ้จากวิกตอร์ เวนเดอร์เลิฟ ยังมีลุ้นนะยังมีลุ้นตีเสมออีกนะฮะ ไม่ใช่จะชนะง่ายๆนะเนี่ย แล้ว ได้ควบมา คืนมาซิยาวอีก โรนัลโด โอ้ โรนัลโด อีกแล้ว โอกาสแกมี บ่อยอยู่นะ แต่เหมือนเริ่มช้าเริ่มโรยแล้ว ก็ แรดฟอร์ด โอ้ โอ้ กูไม่ลุ้นชนะละกูลุ้นโรนัลโดยิงนี่แหละ โอ้ปั้นลูกพี่ขนาดนี้แล้ว แต่เมื่อกี้เป็นจังหวะล้ำหน้านะ เข้าก็ไม่ได้ประตู โรนัลโด โรนัลโดไปเอง โรนัลโดเข้าขวา อู้ โอ้โรนัลโดยิงยังไม่ได้นะจนจะหมดเวลาอยู่แล้ว แอคชั่นสุดท้ายของ เจ้าบ้าน จบเกมแล้วฮะ ต้องบอกว่าโรนัลโด ยิงไม่ได้อีกแล้วนะฮะนัดนี้ ต้องให้กำลังใจแก เยอะๆด้วยนะฮะ เกมนี้นะก็เฉือนเอาชนะไปได้ 3-2 นะฮะก็ มีจังหวะที่ น่า ตื่นเต้นหลายๆจังหวะเลยนะแล้วก็เป็นจังหวะที่เยอะที่สุดน่าจะเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะฮะที่ใช้โอกาสเปลืองไป เยอะเลยนะฮะเดี๋ยวว่านิดหน่อยเยอะเลยนะฮะแต่เจ้าตัวก็พยายามที่จะ มุ่งมั่นนะที่จะเอาประตูให้ได้นะฮะ ครับก็จบกันไปนะฮะสำหรับแมตช์นี้นะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะก็จะ พยายามจะหาคอนเทนต์มาลงให้เยอะๆนะฮะใครที่ยังไม่ชอบคลิปนี้นะก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ